สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราได้นำสิ่งดีๆมีประโยชน์กับร่างกายมาฝากพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจะไปรับฟังกันนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันค่ะ และเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ ทางช่องของเราจะอัปเดตข่าวสารและสาระดีๆมาฝากท่านผู้ฟังอย่างต่อเนื่องนะคะ เราไปฟังกันเลยนะคะ อยากมีผิวขาวใสยั่งยืนสวยแบบธรรมชาติ ผลไม้ช่วยเราได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะการรับประทานผลไม้ก็เปรียบเสมือนการลงเซรั่มบำรุงหน้า เพียงแต่เซรั่มนั้นบำรุงผิวหน้าจากภายนอก ในขณะที่การรับประทานผลไม้นั้นบำรุงผิวหน้าจากภายใน ดังนั้นหากเราอยากมีผิวพรรณดีขาวสวยและแข็งแรง เราควรทราบว่าผลไม้ชนิดใดมีวิตามินหรือสารอะไรที่เป็นตัวช่วยบำรุงผิวหน้าของเรา และหากคุณกำลังสงสัยอยู่ เราได้เตรียม สิบ ผลไม้บำรุงผิวมาให้คุณลองและเลือกรับประทานเพื่อความขาวสวยใสของคุณนะคะ แอปเปิลทุกสายพันธุ์ประกอบด้วยวิตามินซีเป็นหลัก ซึ่งวิตามินซีจะช่วยทำให้ผิวแข็งแรง ยืดหยุ่นป้องกันการเกิดและลดริ้วรอย วิตามินซีจากแอปเปิลยังช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด และเพิ่มภูมิต้านทานให้แก่ผิว นอกจากวิตามินซีแล้วแอปเปิลยังประกอบไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง ที่ช่วยทำให้ผิวมีความอ่อนแอบอบบางน้อยลง ช่วยชะลอวัยและทำให้ผิวหนังเรียบ วิตามิน บี สาม ที่ช่วยปรับสภาพผิว ช่วยทำให้ผิวนุ่มเรียบและชุ่มชื่น และวิตามิน บี ห้า ที่ช่วยทำให้ผิวสดใสลดรอยดำไม่หมองคล้ำ ส้ม ส้มคือผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาก และแน่นอนวิตามินซีจะช่วยลดและป้องกันการเกิดริ้วรอยได้ วิตามินซีจากส้มยังช่วยทำให้ผิวหน้ายืดหยุ่นและเปล่งปลั่งอีกด้วย ส้มมีคุณสมบัติในการช่วยสร้างคอลลาเจน และมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระมากมาย ซึ่งช่วยในการชะลอวัยได้เป็นอย่างดี และส้มยังมีวิตามิน บี ซึ่งโดดเด่นในการซ่อมแซมผิวที่เสื่อมสภาพและป้องกันการสูญเสียความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่มีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก จึงมีคุณสมบัติในการลดริ้วรอยและความหย่อนคล้อยได้ดีเยี่ยม อีกทั้งสตรอเบอรี่ยังมีวิตามิน เอ ซึ่งโดดเด่นในเรื่องของการชะลอวัยและป้องกันการเสื่อมสภาพของผิว แถมสตรอเบอรี่ยังมีฟอสฟอรัสและแคลเซียมที่ช่วยบำรุงเซลล์เม็ดเลือดแดง มะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นที่รู้จักในชื่อว่าผลไม้ที่กินแล้วขาว มะเขือเทศมีวิตามินซี และไลโคปีนสูงมาก ซึ่งทำให้มะเขือเทศมีความสามารถในการป้องกันความเสื่อมของผิวได้อย่างดีเยี่ยม มะเขือเทศยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดและชะลอการเกิดริ้วรอย อีกทั้งยังสามารถช่วยคงความชุ่มชื้นทำให้ผิวไม่แห้งกร้าน นอกจากนั้นหากฝานมะเขือเทศแล้วนำมาแปะยังบริเวณสิว มะเขือเทศจะช่วยการรักษาสิวอีกด้วย อะโวคาโด อะโวคาโดเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีวิตามินและกรดที่เป็นประโยชน์แก่ร่างกายมากมาย และอะโวคาโดมีวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง และวิตามิน ซี ซึ่งทำให้ผิวมีริ้วรอยลดลง สดใสและแข็งแรงและสุขภาพดี นอกจากนั้นอะโวคาโดยังมีกรดไขมันชั้นดี ที่เป็นส่วนช่วยทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านอีกด้วย สับปะรด สับปะรดเป็นผลไม้ที่มีวิตามินและประโยชน์มากมาย เช่น วิตามินซี วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน บี ห้า และวิตามิน บี หก ซึ่งช่วยบำรุงผิวพรรณให้ขาวเปล่งปลั่ง ช่วยลดริ้วรอยและความชรา นอกจากนั้นสับปะรดยังช่วยย่อยอาหาร ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี และช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงอีกด้วย พีชเนื่องจากเป็นผลไม้ที่มีวิตามิน เอ และวิตามิน ซี จึงช่วยซ่อมแซมผิว ป้องกันผิวจากแสงแดด และช่วยให้ผิวพรรณแข็งแรงไม่หย่อนคล้อย นอกจากนั้นพีชยังมีกรด เอ เอช เอ ทำหน้าที่ในการผลัดเซลล์ผิวให้ขาวกระจ่างใส นอกจากพีชเป็นผลไม้ที่กินแล้ว ช่วยทำให้ผิวขาว หากเราต้องการเร่งขบวนการทำให้ผิวขาวเนียนนุ่ม และเพิ่มชุ่มชื้นให้กับผิว เราสามารถใช้พีชปั่นละเอียดมาพอกหน้าประมาณ สามสิบ นาทีก่อนนอนทุกวัน ทับทิม ทับทิมประกอบไปด้วยวิตามินหลากหลายชนิด เช่น วิตามินซีช่วยสร้างคอลลาเจนและป้องกันผิวจากแสงแดด วิตามินอีช่วยให้แผลสิวหรือรอยต่างๆหายเร็ว และผิวหนังไม่แห้งเหี่ยวนอกจากนั้นทับทิมยังช่วยบำรุงหัวใจ ซึ่งทำให้ระบบต่างๆในร่างกาย เช่นระบบขับถ่าย ระบบการนอนหลับได้ดีขึ้น ซึ่งระบบเหล่านี้ส่วนเกี่ยวข้องกับสุขภาพและความแข็งแรงของผิว มะนาว มะนาวประกอบไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย เช่น วิตามิน เอ วิตามิน ซี ฟอสฟอรัส แคลเซียม และกรดมาลิก ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยทำให้ผิวพรรณสดใส ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพออกไป ช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกาย และเนื่องจากมะนาวมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ เพียงเราทามะนาวลงบริเวณสิวก่อนนอน มะนาวจะช่วยรักษาสิวฝ้าและลดการอุดตันของรูขุมขนจากสิว และขจัดความมันในบริเวณนั้นๆ ฝรั่ง ฝรั่งเป็นผลไม้ช่วยลดความอ้วนชั้นเยี่ยม แต่นอกจากฝรั่งจะช่วยลดน้ำหนักแล้ว ฝรั่งยังเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาก ซึ่งช่วยทำให้ผิวแข็งแรงไร้ริ้วรอย และภูมิต้านทานเพิ่มขึ้น นอกจากนั้นฝรั่งยังมีโพแทสเซียมสูง ทำให้ผิวพรรณของกระดูกกระชับ และเต่งตึงอยู่ตลอด สรรพคุณของฝรั่งนั้นมีมากมาย หนึ่งในนั้นคือการช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย ซึ่งหากเรากินฝรั่งเป็นประจำ ฝรั่งจะทำให้เรามีผิวพรรณที่แลดูสดใสขึ้น เป็นไงกันบ้างคะ ผลไม้ สิบ ชนิดที่เราคุ้นเคยกันดี มีประโยชน์มากมาย วันนี้ทางช่องของเราก็ขอจากไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทางช่องของเราจะอัปเดตข่าวสารและสาระดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังอย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ